สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่องแอนิเมชั่นภาคสุคติ ตอนที่ 1
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน วันนี้ ก่อนที่จะได้ชมแอนิเมชั่น สุคติภูมิอานิสงส์ของการ ถวายยารักษาโรค การถวายภัตตาหาร และก็การถวายปัจจัยสี่ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย อยากให้พวกเราเองได้ทราบถึงว่า เราลองนึกดูนะว่า คนในโลกนี้เนี่ย ถ้า สมมุติว่า ไปลงทุนอะไรเนี่ย100แล้วจะได้ผลตอบแทน100 ล้าน ถามว่าเอากันไหมเนี่ย ผมพี่ว่าคงจะทุ่มกันสุดชีวิตเลยนะ ลงทุนบาทหนึ่งได้ผลตอบแทนล้านหนึ่งลง100 บาทได้100 ล้าน ลง10,000 บาทได้10,000 ล้านเนี่ยคงจะลุยกันสุดชีวิต เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ถ้าเกิดว่าถูกทุกใบนะ ใบละ20-30 บาทได้เงิน20-30 ล้านทุกใบที่ซื้อถูกหมดรางวัลที่1ทุกใบเนี่ยคงจะ ก็เหมือนกับลงทุนบาทได้100 บาทนั่นแหละได้ล้านบาทนั่นแหละ บางคนพยายามอยากจะให้ถูกไปขูดไปขอหวยไปสารพัดดั้นด้นเพื่อจะหาวิธีการให้ถูก ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกเหมือนกันแต่ว่าถูกกินซะมากกว่า แล้วก็ย่ำแย่กันไปเป็นอย่างนั้น ทั้งที่ความจริงแล้วมีวิธีการที่ว่าเราลงทุนหนึ่งแล้วได้ล้านมีอยู่ ถ้าจะเปรียบเป็นการลงทุนทางโลกนะ คือการทำความดีนั่นเอง ไม่ว่าจะด้วยการให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญสมาธิภาวนาก็ตาม ผลลัพธ์ที่เราเองจะได้รับตอบแทนจากอานุภาพแห่งบุญเนี่ย มันยิ่งกว่าล้านเท่านะ จะเปรียบว่าเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านเท่ายังว่าได้เลย งั้นถือว่าเป็น บุญและเป็นโอกาสเป็นโชคของเราเองทุกคนแล้ว ที่มีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้ โดยเฉพาะในยุคที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ มีเนื้อนาบุญอยู่เนี่ย ดังนั้น ใครเกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วยังไม่สร้างบุญสร้างกุศล แต่กลับไปทำบาปทำกรรม แล้วไปตกลงอบายเนี่ย ต้องบอกว่า น่าเสียดายจริงๆ ไม่รู้จะว่ายังไง น่าจะเอาหัวชนกำแพงนี่ว่า โถเอ้ย โชคดีอย่างนี้แล้ว ทำไมถึงไปพลาดอย่างนั้นได้อีกเนี่ย เราหนอเราไม่น่าเลย ละโลกไปแล้วจะไปบ่นเสียดายอย่างนั้น แต่พวกเราธรรมทายาททุกคนเราจะไม่บ่นอย่างนั้นแล้ว เพราะเรามายืนอยู่ณจุดนี้เรารู้แล้ว มีตัวอย่างของ บัณฑิตในกาลก่อน ที่สะท้อนเห็นถึงอานุภาพของบุญนะ คือ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยเกิดในศากยวงศ์ เป็นพระญาติของเจ้าชายสิทธัตถะนะ ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย เราดูว่า มีความสุขสบายขนาดไหน เอาว่าขนาดนี้ วันหนึ่งเจ้าชายศากยวงศ์ 3-4 องค์เขาก็นั่งคุยกัน แล้วก็ถกปัญหาเรื่องซีเรียสสำคัญเลยนะ คือถกกันว่า ข้าวที่รับประทานเนี่ยมันเกิดมาจากไหน เจ้าชายองค์ที่หนึ่งบอกว่าข้าวเนี่ยเกิดจากยุ้ง คือเกิดมาไม่เคยเห็นเลยคนทำนาอะไรต่างเป็นยังไงลำบากไปเกี่ยวไปไถไปฝัดไปนวดไม่เคยเห็นเลย เห็นจะเอาข้าวเลยเขาไปขนมาจากยุ้งก็เลยบอกว่าข้าวนี่เกิดจากยุ้ง นึกว่ามันงอกได้เองจากในยุ้งจะเอาก็ไปหยิบเอาในยุ้ง เจ้าชายที่สองปฏิเสธยืนยันเสียงหนักแน่นบอกไม่ใช่ ข้าวเนี่ยเกิดจากหม้อ คือเห็นจะทานข้าวทีไรก็ไปตักข้าวในหม้อมาแล้วก็มีข้าวมาให้ทานเนี่ย นึกว่ามันงอกเองได้จากในหม้อ แค่เอาจากยุ้งยังไม่เคยเห็นเลย แต่พอมาถึงเจ้าชายอนุรุทธะปั๊บท่านบอกว่าไง ท่านบอกข้าวเนี่ย เกิดจากจาน คือจะทานข้าวทีไรเห็นปุ๊บก็ข้าวเต็มจานทุกทีทานอิ่มไปเดี๋ยวมามื้อต่อไปปุ๊บก็ข้าวเต็มจานนึกว่ามันงอกเองได้จากในจาน ขนาดคนไปคดข้าวจากในหม้อยังไม่รู้จักเลย เป็น สุขุมารชาติขนาดนั้นนะ แล้ววันหนึ่งเจ้าชาย 3-4 องค์เขาก็เล่นกีฬากันแล้วก็ ตกลงกันสนุกสนุกว่าใครแพ้ต้องเลี้ยงขนมนะ วันนั้นเจ้าชาย อนุรุทธะมือตกเล่นแล้วก็แพ้ แพ้เรื่อยแพ้ครั้งแรกก็บอกมหาเล็กไปขอขนมจากพระราชมารดามา พระราชมารดาก็ให้ขนมมาเลี้ยงกัน เดี๋ยวเล่นแพ้อีกก็ไปขอขนมมาอีกเล่นแพ้อีก คราวนี้พอมหาเล็กไปขอขนมพระราชมารดา พระองค์ก็บอกว่าขนมไม่มี มันหมดแล้วอ่ะ มหาเล็กก็มาบอกองค์ชายบอกว่า ขนมไม่มีพะยะค่ะ เจ้าชายอนุรุทธะตอบไปว่าไงรู้ไหม ท่านบอกว่า ขนมไม่มีก็เอา คือเกิดมาไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีศัพท์คำว่าไม่มีเนี่ยไม่มีอยู่ในพจนานุกรมในหัว พอฟังขนมไม่มีนึกว่าเป็นชื่อขนมเลยบอกว่าขนมไม่มีก็เอา มหาดเล็กก็ชักงงเลยสิคราวนี้แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่ง กลัวเดี๋ยวจะถูกลงโทษก็รีบกลับมาบอกพระราชมารดาบอกว่าองค์ชายบอกว่าขนมไม่มีก็เอาพะยะค่ะ ฝ่ายข้างเสด็จแม่ก็นึกรู้เลยโอ้ลูกเรานะ เกิดมาไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มีเนี่ยบอกขนมไม่มีก็เอาดีละวันนี้จะสอนให้ลูก รู้จักคำว่าไม่มีว่าแปลว่าอะไร แล้วก็เอาชามเปล่ามาปิดฝาครอบให้มหาดเล็กเอาไปให้องค์ชายว่านี่แหละขนมไม่มีเอาไปเลย มหาดเล็กก็ถือเดินไป ระหว่างทางนั่นเอง เทวดารักษาวังก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็ทราบว่า เจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยพบในอดีต เคยตักบาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้า และอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอข้าพเจ้าเนี่ยอย่าได้รู้จักคำว่าไม่มีเลย จะต้องการปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจอแต่คำว่ามีมีมีตลอดไปทุกภพทุกชาติ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ก็ให้พรว่า ขอความปรารถนาที่ตั้งไว้ดีแล้วเนี่ยจงสำเร็จโดยพลัน อานิสงส์ผลบุญนั้นส่งก็ไปเกิดบนสวรรค์ยาวนานเกิดเป็นมนุษย์ก็มีแต่ความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ดังนั้นหากปล่อยให้ชามเปล่าใบนี้เนี่ยไปถึงเจ้าชายอนุรุทธะแล้วก็ ถือว่าตัวเองทำหน้าที่ดูแลรักษาวังไม่เรียบร้อยมีหวังศีรษะคงต้องแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเป็นแน่ ก็เลยเอาขนมทิพย์ของเทวดาไปใส่ลงใน ชามเปล่าใบนั้นเนี่ย ฝ่ายมหาดเล็กพอชามเปล่าส่งให้เจ้าชายอนุรุทธะท่านรับมาถึงปั๊บก็เปิดฝาออก กลิ่นของขนมที่เป็นทิพย์เนี่ยหอมตลบทั้งวังเลย พอหยิบใส่ปากโอ้โหรสชาตินี่กำซาบซ่าน อร่อยเหลือเกิน เจ้าชายอนุรุทธะถึงกับปฏิญาณตนว่า นับแต่บัดนี้ไปจะไม่ขอทานขนมอื่นเลยจะขอทานแต่เฉพาะขนมไม่มีอย่างเดียวตลอดชีวิต เย็นนั้นพอกลับถึงวังไปถึงเนี่ยไปออดเสด็จแม่เลยไปถึงก็บอกเสด็จแม่ รักลูกไหม ฝ่ายแม่ฟังก็ตกใจบอกอ้าวทำไมลูกถามอย่างนั้นล่ะ แม่น่ะรักเจ้าปานแก้วตาดวงใจทีเดียวน่ะ เจ้าชายอนุรุทธะก็บอกถ้าแม่รักลูกจริงนะ มีขนมอร่อยอร่อยทำไมแอบเก็บไว้ตั้งนาน เพิ่งมาให้ทานวันนี้เองแม่ก็ถามขนมอะไรเหรอลูก เจ้าชายอนุรุทธะก็บอกก็ขนมไม่มีไง คราวนี้ข้างแม่ก็ชักงงแล้วคราวนี้นะก็คุยคุยกับลูกพักหนึ่งอะลูกไปเลยตามมหาเล็กมาถาม มหาเล็กก็บอกไม่ทราบพระเจ้าค่ะข้าพระองค์ก็รับชามเปล่าที่พระองค์ส่งมาให้เนี่ยแต่พอถึงองค์ชายเปิดมาแล้วข้างในมันมีขนมอยู่กลิ่นมันหอมเหลือเกินเนี่ย ฝ่ายแม่เป็นผู้มีปัญญาพอฟังปั๊บก็รู้เลยว่าโอ้ ลูกเราเป็นผู้มีบุญนะ ขนมทิพย์นั้นคงจะต้องเป็นขนมที่เทวดาเอามาไว้ เป็นแน่ งั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นมาพอเจ้าชายอนุรุทธะจะขอขนมทีไร ฝ่ายเสด็จแม่ก็จะเอา ชามเปล่าปิดฝาครอบส่งให้แล้วก็ได้ทานขนมไม่มีทุกครั้งไปเลย ธรรมทายาทเราน่าลองเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราลองทานอาหารไม่มีดูสักทีดีไหมบอกไม่ครัวไม่ต้องวันนี้เนี่ย สงสัยอาจจะต้องอดกันอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะบุญเราเองยังไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดชาตินี้เราเองตั้งใจสร้างบุญเต็มที่ร่วมกันอย่างนี้แล้วก็ อธิษฐานจิตร่วมกันให้ดีนะ ภพต่อไปถ้าจะอบรมธรรมทายาทอีกทีแล้วก็ฝ่ายภัตตาหารเนี่ยสบายเลยถึงคราวแค่เอาบาตรมาปิดฝาไว้เนี่ยปึ๊บเดียวอาหารเต็มบาตรทุกวันไม่ต้องเสียเวลาหุงเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่ไหนเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็อบรมเนี่ยคงจะเบาแรงไปอีกเยอะทีเดียว บุญเนี่ย เมื่อถึงคราวส่งผล โอ้โห จะอำนวยสุขให้เราเองอย่างมหาศาลทั้งภพนี้ภพหน้าตลอดไป ท่านถึงบอกว่าบุญเนี่ย จะต้อนรับบุคคลที่สร้างบุญไว้ดีแล้วอย่างอบอุ่น เสมือนหนึ่งหมู่ญาติที่จากกันไปแสนไกลนานแสนนานเนี่ยนะ แล้วถึงคราวได้กลับคืนมาสู่ ครอบครัวทุกคนก็ดีอกดีใจต้อนรับด้วยความอบอุ่นฉันใด บุญก็ต้อนรับบุคคลที่สร้างบุญไว้แล้วฉันนั้นเหมือนกัน ส่งผลให้ความสุขเราไม่เฉพาะในภพนี้ ละโลกไปแล้วเนี่ยยิ่งมีความสุขในสุคติโลกสวรรค์ยิ่งขึ้น เราลองดูในแอนิเมชันภาคสวรรค์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตา ฝันในฝัน ไปจำลองลงมาให้เราเองพอเห็นเป็นเค้าโครง แต่นี่คือจำลองลงมาเท่าที่เทคโนโลยีแล้วก็ ความสามารถของผู้ที่ทำแอนิเมชันพอจะถ่ายทอดมาได้นะ ของจริงต้องบอกว่า อลังการกว่านี้เยอะเลย แต่แค่พอเขาสัก 4-5% เนี่ยเราก็คงพอจะนึกภาพออกได้บ้าง เดี๋ยวลองชมกันดู แล้วก็อย่าลืมชมเสร็จแล้วเนี่ย ให้ตั้งใจสร้างบุญให้เต็มที่ ให้รู้ว่าบุญทุกบุญ ไม่ว่าจะด้วยการให้ทานก็ตาม รักษาศีลก็ตาม สวดมนต์นั่งสมาธิก็ตามเนี่ย จะอำนวยผลเป็นสุขให้กับเราอย่างมหาศาลทั้งภพนี้ภพหน้าตลอดไป จึงอย่าขี้เกียจในการสร้างบุญ สวัสดี
ช่างเป็นมงคลแก่จักษุพวกเราจริงแท้ ดูสิ เมื่อโอชารสและสุคันธรสแห่งปูวทิพย์ ซึมซ่านไปทั่วทิพยกายของแม่เจ้าเทพนารี วรรณสิริอันเลิศก็ยิ่งผุดผ่องใส แม้บุญยรัศมีก็ดูเปล่งปลั่ง งามระยับจับเนตร วิเศษสุดจะพรรณนาเลยทีเดียว
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋า แม่เหนือเกล้าของเราน่ะ ทรงเป็นทิพยนารี ผู้สั่งสมบุญมาดีแล้วแต่ครั้งอดีต เพียงแม่เจ้าดำริที่จะเสวยบัวทิพย์ ปทุมรัตนะก็นำบัวทิพย์มาดังความประสงค์
เหนือหัวเจ้าขา เมื่อครั้งที่บ่าวเป็นมนุษย์ ได้ทัศนาภาพที่แม่นายเคยสร้างบุญ ก็มีจิตชื่นชม ร่วมเปล่งวาจาอนุโมทนา แต่มิได้ทำเองด้วยมือตน จึงได้เพียงผล มาเกิดใต้ร่มบุญแห่งแม่นายในวิมานทองนี้ บ่าวซาบซึ้งในบุญญกิริยาของแม่นายเหลือเกินเจ้าค่ะ
พวกเจ้านำเรื่องในปางก่อนมาเล่า ใจของเราก็ปลื้มปิติทุกครั้งที่ได้สนทนา ในสมัยนั้น เราเกิดเป็นกุลธิดาชาวเมืองเดียวกันกับพวกเจ้า แต่เรามีอัธยาศัยรักในการสั่งสมบุญ ทุกๆเช้าเราจะเตรียมอาหารหวานคาว รอใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ปิติของเราเกิดขึ้นทั้งก่อนถวาย ขณะถวาย และหลังจากที่ถวายไปแล้ว เราปฏิบัติเช่นนี้ ตราบจนสิ้นอายุไข ละจากอัตภาพมนุษย์ด้วยจิตที่ผ่องใส เสมือนหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง พรั่งพร้อมด้วยสหายบริวารที่รู้ใจเยี่ยงพวกเจ้า ไม่เพียงเท่านั้นนะ ประติมากรรมทิพยาหารสรานรมก็มาปรากฏ ดูเด่นเป็นสง่าอยู่ในสวนสวรรค์แห่งนี้ ทั้งรัศมีก็รุ่งเรือง ประดับด้วยสุวรรณภาชนะ และมณีนพรัตน์นานาชนิด ที่นิรมิตขึ้นเป็นไทยธรรมที่เราเคยถวายทานในกาลก่อน มีสายธารารินไหล แผ่ละอองชุ่มเย็นไปทั่วสวนสวรรค์ พวกเจ้าก็เห็นแล้วนี่จ๊ะ ว่าประติมากรรมนี้มีความวิจิตรการเพียงไร ครั้นเราดำริที่จะเสวยสุธาโภชหรือทิพยปุวะขึ้นมาคราใด ปทุมรัตนะที่อุบัติขึ้นในสระทองคำทั้งสี่ทิศ ก็เหมือนจะรู้ใจ สละก้านและใบ มาบรรณาการแก่เรา ดังความประสงค์ เป็นบุญญาลาภของพวกเราโดยแท้ที่ได้มาเกิดในวิมานทองของแม่เจ้าเทพนารีผู้อุดมบุญบารมีอันหาที่เปรียบมิได้ แม้ในขณะที่แม่นายกำลังเสวยปุวทิพย์สหายบริวารของเราก็รู้อกรู้ใจ ร่ายรำด้วยลีลาพลิ้วไหว ให้นายหญิงเจ้าชีวิตของพวกเราได้ทอดทัศนาอย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อเชียว จริงจ้ะพี่จ๋าสวนสวรรค์แห่งนี้มีทิพยสมบัติอันเลิศรุ่งโรจน์ด้วยรัศมีดารดาษด้วยทองคำอันวิจิตรซึ่งประดิษฐ์ด้วยมณีรัตนะที่แพรวพราววาววับเจิดจรัสสุดที่จะพรรณนา ประติมากรรมนี้มีนามว่า เภสัชทิพยวิจิตรประติมากรรม รายล้อมด้วยสระทองคำทั้งสี่ทิศ อันเกิดด้วยบุญญฤทธิ์แห่งทาน ทั้งหมู่ปทุมชาติก็ออกดอกบานสะพรั่ง อบอวลด้วยสุคันธาทิพย์ แม้องค์แห่งประติมากรรมก็รุ่งโรจน์โชตนาการ มีทิพยเภสัชภาชนะ ที่บรรจุมณีรัตนะหลากสี เพราะผลบุญที่เราถวายยารักษาโรคแก่ภิกษุผู้อาพาธ ในกาลสมัยที่เราดำรงอัตภาพเป็นมนุษย์ สมัยนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา มีฝนตกชุกตลอดฤดูกาล เหล่าพระภิกษุสงฆ์เมื่อออกไปบำเพ็ญสมณกิจ ต้องเดินตากฝนเป็นประจำ บางรูปจึงอาพาธจนกระทั่งต้องนอนพักรักษาตัว เราได้มีโอกาสนำเภสัชไปถวายเพื่อรักษาไข้ของท่าน จนกระทั่งท่านหายดี กลับมาบำเพ็ญสมณกิจได้ดังเดิม เราจึงปลื้มปิติในบุญและรื่นรมใจทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ พวกเธอดูสิ เมื่อในหญิงเทวีเจ้าของพวกเราสงสนานชุบพระวรกายในสระทองคำแล้ววรรณสิริอันเป็นทิพย์ก็ยิ่งสว่างไสวชื่นตาชื่นใจเหลือเกิน บุญที่เราถวายยารักษาโรคมีอานิสงส์ไพศาล บันดาลให้น้ำในสระทองคำเป็นประดุจทิพยโอสถ ที่ชโลมทิพยกายของเรา ให้สดชื่นผ่องใส ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ข้าแต่แม่เจ้าผู้มีรัศมีรุ่งเรืองด้วยสุวรรณสิริ โน่นทิพยสมบัติใดหนอทอแสงสว่างอารามเรืองรองยิ่งนัก พี่น้องทั้งหลาย จะรอช้ากันอยู่ใยเล่า รีบเชิญเสด็จแม่เทพเจ้าของพวกเราไปทอดทัศนารื่นรมชมสิริทิพยสมบัติยังสวนสวรรค์ด้านโน้นกันเถอะจ้า
สวนสวรรค์แห่งนี้น่ารื่นรมจริงแท้ แม้องค์แห่งประติมากรรมก็อารามงามนัก
พวกเธอดูละอองทิพวารีนี่สิจ๊ะ ช่างแพรวพราววาวระยับ ดุจดังดวงดาราที่โคจรบนท้องนภาในราตรีจันเพ็ญฉะนั้น ทั้งยังทำให้นายหญิงเทวีเจ้าของพวกเรา มีความสุขสดชื่นรื่นรมในการชมทิพยสวนสวรรค์แห่งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
พวกเจ้ารู้ไหมจ๊ะ ทุกครั้งที่เรามายังสวนสวรรค์แห่งนี้ ความทรงจำในครั้งอดีตของเราก็ยิ่งกระจ่างชัด ในยุคนั้นเราเกิดเป็นกุลธิดาในตระกูลคฤหบดี คุณหนูคะ พระมาแล้วค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะพระคุณเจ้า นิมนต์เจ้าค่ะ เราได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญยังเรือนของเรา ในขณะที่พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จิตของเราก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ขณะถวายผ้าไตรจีวร ใจของเราก็แช่มชื่นเบิกบานในบุญ ครั้นถวายแล้ว เราก็ปลาบปลื้มปิติในบุญนั้นอยู่ตลอดเวลา ด้วยบุญที่เราได้ถวายผ้าไตรจีวร ทิพยาภรณ์อลังการจึงพลันบังเกิดขึ้น ท่ามกลางหมู่มวลดอกอุบลทิพย์ที่ออกดอกบานสะพรั่ง อยู่ในสระทองคำนี้ โอ้โห อัศจรรย์เหลือเกิน เพราะเหตุแห่งทานอันเลิศ จึงทำให้ได้อานิสงส์ผลบุญอันประเสริฐ บังเกิดแก่แม่เจ้าเทพนารี ผู้มากล้นบุญบารมี อันหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้ อาภรณ์ชุดนั้นเหมาะแก่กาลและสมัย ที่เราจะไปสังสรรค์ ชื่นชมทิพยสมบัติของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร่วมกับเหล่าสหายเทวดาของเราจริงเชียว พวกเธอดูแม่เจ้าของเราสิ อาภรณ์ชุดนี้วิเศษเหลือเกิน อร่ามแพรวพราวยิ่งนัก ทิพยสมบัติที่ปรากฏในทิพยวิมานของเรา มิอาจเทียบได้กับเทพชั้นสูง ผู้ซึ่งสั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ส่วนตัวของเราเอง เสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ในเทพนครนี้ ก็ได้บุญที่เราเคยกระทำอยู่เนืองนิด เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ดังนั้น ทุกๆวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ เราจึงสั่งสมบุญ ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณีเจดีย์อันเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ ต่างพากันมาสักการะบูชา ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ